เหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นทะเลซุงหรือรุ่นแจกปีนังปี สองพันห้าร้อยเจ็ด สองพันห้าร้อยแปด พระครูวิสัยโสปนหรือท่านพระอาจารย์ทิมธรรมทโร วัดช้างให้จังหวัดปัตตานี เหรียญรุ่นนี้พระอาจารย์ทิมเป็นประธานในพิธีจัดสร้างและปลุกเสก โดยมีวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างเพื่อแจกให้เช่าบูชาที่วัด และเพื่อนำไปแจกแก่ชาวไทย และชาวมาเลเซียในโอกาสที่มีการนำกฐินและผ้าป่าไปทอดเพื่อสร้างวัดไทยบนเกาะปีนังในประเทศมาเลเซียชื่อวัดว่า วัดชัยมังคลาราม และยังมีวัดอื่นๆอีกด้วย ด้านประสบการณ์ บันทึกเหตุการณ์เกิดภัยพิบัติดินถล่มในประเทศไทย ระบุไว้ว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เกิดเหตุดินถล่มที่บ้านกระทูเหนืออำเภอพิปูน จังหวัดนครศรีธรรมราช มีผู้บาดเจ็บ และเสียชีวิตประมาณ สองร้อยสามสิบ คนบ้านเรือนพื้นที่การเกษตรเสียหายคิดเป็นมูลค่าประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาท วันเกิดเหตุมีกระแสน้ำป่าที่ไหลทะลักมา พร้อมกับต้นยางที่หลุดโค่นทั้งราก และมีท่อนซุงขนาดใหญ่หลายพันท่อนที่ขบวนการลักลอบตัดไม้ทิ้งเอาไว้ถูกกระแสน้ำพัดพาลงมาทำให้เกิดความเสียหายแก่ชีวิตและทรัพย์สินของชาวบ้านอย่างมากมายมหาศาล มีหญิงชรารอดชีวิตมาได้อย่างบอบช้ำกล่าว ด้วยความมั่นใจว่าเหรียญหลวงปู่ทวดปีศูนย์แปดองค์เดียวจริงๆ